สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราอยู่กันที่วัดแก้วฟ้าเนาะ แก้วฟ้านะครับ วันนี้เราอยู่ ตรงที่ เจดี เจดีบรรจุพระอัฐิของสมเด็จพระเจ้าแก้วฟ้าเนาะ พระเจ้าแก้วฟ้านี่ก็เป็นอ่า กษัตริย์ยุวกษัตริย์เนาะที่ตอนที่สมัยกรุงศรีตอนปลายที่ท้าวศรีสุดาจันทร์เนาะ อันนี้จะมี เจดีย์บรรจุ อัฐิของสมเด็จพระเจ้าแก้วฟ้าอยู่ที่นี่นะเป็นยุวกษัตริย์ไทยองค์หนึ่งนะครับ ในนี้ก็จะมี ชุดไทยครับชุดเด็กไทยแล้วก็จะมี น้ำแดงเดี๋ยวเรา มาไหว้พระแก้วฟ้ากันดีกว่าเนาะ อันนี้คือเจดีย์นะครับเจดีย์นี้ที่ทางวัด บอกว่าเป็นเจดีย์ที่ บรรจุพระอาทิตย์อ่า อ่าบรรจุพระอัฐิของสมเด็จพระเจ้าแก้วฟ้านะ ก็เป็นที่มาของชื่อที่นี่นะชื่อ วัดแก้วฟ้านะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้ เดี๋ยวเราจะเอาพวงมาลัยนะมาบูชา พระเจ้า อัฐิของ พระเจ้าแก้วฟ้ากันนะครับ สาธุสาธุ เราได้มา สักการะนะสักการะ วัด แก้วฟ้าแห่งนี้เนาะแล้วเราได้มา สักการะ เจดีย์ที่ บรรจุพระอัฐิของสมเด็จพระเจ้าแก้วฟ้านะ เราก็จะทำการ ไหว้นะครับผม เดี๋ยวเราเอาพวงมาลัยไปวางไว้บนเจดีย์ ของสมเด็จพระเจ้าแก้วฟ้ากันนะครับ ท่านก็เป็นยุวกษัตริย์ไทยพระองค์หนึ่งในสมัย กรุงศรีอยุธยาตอนปลายเนาะ เอาละครับเราก็ไหว้อาทิแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าที่นี่จะมีเลขอะไรให้เราบ้างนะครับ เจดีย์คาดว่าน่าจะเป็นเจดีย์ที่ทำครอบเนาะ ทำครอบเจดีย์เก่า อืม ก็จะเห็นเป็นสี่แปดเนาะครับ ลองดูเลขอื่นเผื่อจะเจอ ตรงนี้ที่วัดนะครับที่วัด แก้วฟ้าก็จะมีการสวดมนต์เย็นนะ นี่ น่าจะเป็นหน้าบันของอะไรสักอย่างหนึ่งเอามาพิงที่เจดีย์แห่งนี้ไว้ หน้าซุ้ม ตรงนี้อาจจะมีซุ้ม ข้างหน้านะแต่อาจจะพังไปแล้ว ก่อนที่จะถึงเจดีย์นะพอชำรุดเสียหายเขาก็เลยมาวางไว้ตรงนี้นะ จะเป็นลายเทลายรดน้ำเทวดาเนาะ เดี๋ยวส่องไปให้ เพื่อนๆเนาะ เผื่อใครจะเห็นเลข จากหน้าบันโบราณแห่งนี้นะ ถ้านี่เห็นนะครับ ถ้านี่เห็น <coughs> ตรงนี้จะเป็นแปด หนึ่งตัวเนาะ แปดหนึ่งตัวแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นห้าอีกหนึ่งตัว ก็จะเป็นห้ากับเลขแปดเนาะ ตรงนี้ต้องเป็นเจ็ดหรือปะหรือหนึ่ง ดูโดยรวมนะ ห้า เจ็ดแล้วก็แปดหรือเปล่านะ สามตัวเลยเนาะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอ่ะดูห้าก่อนนะครับ นี่ ห้าเนาะห้าชัดนะครับห้า แล้วตัวนี้จะเป็นเจ็ดเนาะ อืมเป็นเจ็ด แล้วตัวนี้ก็เป็นเลขแปด จะเป็นห้าเจ็ดแปดนะครับ ก็ได้ประมาณนี้เนาะของตรง เจดีย์บรรจุอัฐิของอัฐิของสมเด็จพระเจ้าแก้วฟ้าแห่งนี้นะครับผม ครับที่สถานที่แห่งนี้เนาะที่เจดีย์บรรจุพระอัฐิของสมเด็จพระเจ้าแก้วฟ้าเนาะ ยุวกษัตริย์ไทยองค์หนึ่งเนาะก็ได้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปเอาพวงมาลัยไปสักการะบูชา เจดีย์แล้วเราก็ได้ส่องเลขบนเรือแล้วก็บนหน้าบันโบราณนะครับผมก็ได้เลขประมาณนี้เดี๋ยวผมส่งให้ตรงนี้นะครับนี่ ใครสนใจเนาะนำเลขเหล่านี้เนาะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ได้นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามชมพวกเราทั้งสามช่องนะครับช่องบ่าวเอสคนใหม่นะครับช่องคนส่องเลขและช่องมาดูอองเนาะยังไงถ้าได้รับโชคจากที่วัดแก้วฟ้าแห่งนี้หรือได้วัดจะได้ได้เลขอ่าได้โชคจาก อ่า เจดีย์ของสมเด็จพระเจ้าแก้วฟ้าก็มาทำบุญได้เนาะมาทำบุญเอาของมาถวายหรือจะเอาของเล่นหรือจะเอาชุดชุดไทยนะชุดไทยเด็กผู้ชายมาถวายก็ได้นะครับผมมามาทำบุญที่วัดนะกันเยอะๆนะครับผมตอนนี้ก็ลาไปก่อนนะครับขอให้รับโชคนะครับขอให้ทุกท่านได้รับโชคนะครับผมสวัสดีครับ